สวัสดีค่ะวันนี้ช่องข่าวสดใหม่ทันใจได้มาอัปเดตข่าวใหม่ให้ท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดข่าวใหม่ๆทางทีมงานของเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะคะ ซีพฤกษ์ลั่นอยากลง10 ไฟ 10 ใจเต็มร้อยไม่ห่วงหล่อนุนิวเชียร์ไม่หยุด เรียกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ฮอตที่สาวสาวกรีดกราดสำหรับศิลปินหนุ่มซีพฤกษ์พานิชนุนิวชวรินทร์เพริศพิริยะวงศ์ที่ไม่ว่าจะออกผลงานคู่อะไรก็ดังเปรี้ยงได้ใจแฟนๆอย่างล้นหลามล่าสุดซีนุนิวเดินทางมาร่วมงานแถลงผังเปิดตัวซีรีส์ของค่ายดูมันดิในปี 2566 กับงาน DMD Live UP 2023 Into the New Universe ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนซึ่งภายหลังจบงานได้ให้สัมภาษณ์ถึงผลงานซีรีส์เรื่องใหม่พร้อมเผยความรู้สึกอยากขึ้นเวทีชกมวย10 ไฟ 10 ตั้งแต่ซีรีส์จบไม่มีเวลาได้พักกันเลย ซีจริงก็มีเวลาพักเนื้อหนูเนื้อแต่ก็ทำงานทุกวันมีโปรเจกต์หลายอย่างที่ยังไม่ได้บอกทุกคนเหมือนกันก็ฝากติดตามด้วยนุนิวมีได้พักครับช่วงที่ป่วยเป็นโควิดนิวก็ได้พักเหมือนกันครับแล้วหลังจากนั้นก็มีงานทุกวันจริงๆครับแค่เราก็ได้พักครับถามว่าวันหนึ่งวิ่งงานเยอะไหมก็แล้วแต่วันครับบางวันก็มีงานเยอะหน่อยแต่ energy ก็มาอยู่แล้วครับช่วงนี้ก็มีงานทุกวันแต่ดีแล้วครับที่มีดีกว่าไม่มีครับเพราะวันที่ไม่มีมันก็จะเงียบเหงาไม่รู้จะทำอะไร ซีวันหนึ่งวิ่งเยอะสุดกี่งานก็น่าจะประมาณ 3-4 ครับแต่มันจำเป็นครับบางงานก็ไม่ได้เยอะมันแป๊บๆครับถามว่าเอาพลังมาจากไหนก็กินกินแล้วก็นอนนุนิวกินแล้วก็นอนบนรถแล้วก็เอาพลังมาจากทุกคนด้วยครับไม่ว่าจะเป็นในทวิตเตอร์หรือบางวันที่มีงานเยอะเป็นงานอีเวนต์ก็ได้เจอทุกคนอย่างนี้รับพลังมาเต็มๆเลยครับหลายคนเฝ้ารอหลายๆโปรเจกต์ที่กำลังจะออกมาเรากดดันหรือตื่นเต้นไหมเราก็ทำมาทุกอย่างแล้ว นุนิวจริงๆก็ไม่ทุกอย่างหรอกครับจริงๆดีใจตั้งแต่ที่ทุกคนคิดว่าเราเล่นเรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วครับคือทุกคนเก่งมากๆเป็นนักสืบที่เก่งมากๆดีใจที่ทุกคนชอบแล้วก็คาดหวังอยากจะดูเรื่องนี้ครับก็จะทำให้เต็มที่เลยแต่ก็ตื่นเต้นและแอบกดดันเหมือนกันครับเพราะเป็นคาแรกเตอที่ไม่ได้ง่ายเลยต้องปรับบุคลิกภาพเยอะมากๆเลยเพราะว่าเป็นเจ้าชายเป็นองครักษ์ต้องมีฟันดาบอย่างของเฮียก็มีขี่ม้าด้วย ซีถามว่าทำไมแฟนๆถึงจับได้ว่าเราเล่นเรื่องนี้คือจริงๆผมถ่ายรูปลงครับแล้วก็มีทีมงานลงเขียนว่าข้ามฟ้าอะไรแบบนี้เขาก็เลยจับได้กันพอแก้ให้ทีมงานลงหลอกก็จับกันอีกก็น่ารักดีนุนิวแต่จริงๆก็ดีแล้วเหมือนได้ปูให้ทุกคนเห็นว่าเรื่องนี้นะไม่งั้นทุกคนอาจจะตกใจแต่จริงๆก็อยากเห็นทุกคนตกใจเหมือนกันนะแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นเรื่องนี้จริงๆนั่นยิ่งเซอร์ไพรส์กว่าอีกเซอร์ไพรส์การได้เล่นคือไม่ได้เล่นแล้วนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อภาคพิเศษจะมีไหม ซีนิ่งเฮียภาคพิเศษถือว่าเป็นของปีนี้ครับ ก็มีโปสเตอร์ปล่อยออกมาแล้วเริ่มวันที่ 6 มกราคมครับมี 4 ตอนด้วยกันก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นุนิว โปสเตอร์เป็นหนูเพื่อใส่ชุดรับปริญญาแล้ว ตื่นเต้นครับอยากดูมากๆแล้วปีหน้านุนิวก็จะใส่ชุดรับปริญญาเหมือนกันครับ ถือซะว่าซ้อมครับถ้าใส่ spoil ก็คือน่ารัก ซีดราม่าดิหนู นุนิว อ้าสับขาหลอกครับแต่สนุกแน่นอนครับชอบมากๆตอนเล่นก็ดีครับคิดถึงภาคปกติมากๆเลย นุนิว ได้ครับพร้อมนะครับแต่ขอใส่ชุดมาสคอตก่อนจะได้ไม่เจ็บแต่ชกเฮียปลิว ซีสิ่งที่เซอร์ไพรส์กว่าไม่ใช่แค่คู่เราด้วย มีจุดจบของทุกตัวละครเลยแบบไปถึงฝั่งแต่รอดูกันว่าจะเป็นแบบสภาพไหน ทุกตัวละครจะกลับมาแน่นอนครับ จะมีคอนเสิร์ตด้วย นุนิว มีคอนเสิร์ตของผมกับเฮียแน่นอนครับ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตของคิวตี้พายด้วย ซี ใช่แฟนมีต่อคิวตี้พายแล้วก็ DMD Land ครับผมมีหลายโปรเจกต์เลยแต่สิ่งที่ชอบที่สุดคือเว็บไซต์ครับ ส่วนตัวตื่นเต้นกับเว็บไซต์ซึ่งเป็นโปรไฟล์ที่ทำให้คนเข้าถึงเราได้ง่ายมากขึ้น ต้องลองดูว่าเป็นไงอยากเห็นหน้าตาเหมือนกัน นุนิว เรื่องคอนเสิร์ตก็ต้องทำการบ้านครับ ยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำอีกเราอาจจะปีนลงมาจากข้างบนเลยก็ได้ครับ ในเรื่องของเพลงด้วยครับที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเราโชว์ มีอีกหลายมุมแหละครับที่สามารถแสดงออกมาเป็นรูปแบบใหม่ๆได้ ซีเดี๋ยวเราต้องไปคิดกันอีกทีหนึ่ง จริงๆมันก็มีเพลงอีกหลายแนวที่เรายังไม่ได้ร้อง อยากขอบคุณแฟนคลับยังไงบ้าง นุนิว ก็อยากขอบคุณเลยครับ ที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่แรกตั้งแต่ปีที่แล้วยันต้นปีที่นิ่งเฮียออนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ แล้วก็ทุกคนที่เพิ่งมาทำความรู้จักพวกเราครับ ผมก็อยากจะรู้จักทุกคนไปทุกๆวันเลยครับ อยากรู้จักทุกคนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรามาตลอดครับ ทุกคนน่ารักเสมอเลยคอยส่งความรักส่งกำลังใจส่งพลังงานบวกให้พวกเราตลอดเลยครับ แล้วก็ยังมีโปรเจกต์ต่างๆให้พวกเราอีกทั้ง food support ต่างๆด้วยทุกคนน่ารักมากๆเลยขอบคุณทุกคนจริงๆครับก็รักทุกคนเหมือนกันเลย ซีก็หนูพูดไปหมดแล้วก็รักเหมือนกันครับขอบคุณมากๆแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองด้วยรักษาสุขภาพตัวเองด้วยครับ love you นะจ๊ะ นุนิวเป็นกำลังใจให้ทุกคนในทุกๆเรื่องด้วยครับซีเป็นแทสอชั่นเป็นรอยยิ้มให้กันต่อไปเรื่อยๆครับไม่พูดว่าตลอดไปแต่ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยเห็นว่าอยากลง10 ไฟ10 ปีหน้า ซีต่อยกับหนูต่อยไม่ลงหรอกก็อยากลงครับจริงๆอยากลงพร้อมกับเวอาแสงเงินแล้วครับเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ท้าทายคือเราไม่ได้มองว่ามันคือการใช้ความรุนแรงมันคือกีฬาอย่างหนึ่งที่มันได้หลายอย่างได้ฝึกร่างกายฝึกวินัยฝึกสมาธิด้วยรู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องขึ้นสักครั้งถ้ามีโอกาสก็เชิญมาได้เลยครับแต่เคยลองต่อย2 ทีก็เหนื่อยแล้วครับแต่ล่าสุดก็ดูรุนแรงมีไหล่หลุดจมูกพังเรากังวลไหม ซีเห็นก็น่ากลัวเหมือนกันนะกลัวครับแต่ไม่รู้สิเรารู้สึกว่ามันก็ต้องฝึกฝนแล้วก็เล่นตามกฎกติกาทุกคนก็ได้ train มาคน train แต่ละคนเขาก็มากฝีมือครับส่วนเรา skill ศูนย์ครับแต่ใจเต็มร้อยครับผมครั้งแรกที่เล่นเพราะจอสเลยเขาพาไปค่ายมวยลองต่อยลองเตะฝึกแป๊บหนึ่งก็รู้สึกว่าสนุกดีเราชอบออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็เป็นการ burn อย่างหนึ่งด้วยซ้อมกับนุนิวก่อนไหม ถ้าเฮียซ้อมหนูหนูก็ซ้อมเฮียเลยมาต่อยหน้าเฮียเลยดีกว่าหนูมา นุนิวได้ครับพร้อมนะครับแต่ขอใส่ชุดมาสคอตก่อนจะได้ไม่เจ็บแต่ชกเฮียปลิวถ้าเฮียจะลงแข่งจริงๆอาจคิดว่าเฮียเต็มที่อยู่แล้วครับเฮียยังไงก็ทำได้ไม่บาดเจ็บหรอกซีถามว่ากังวลหน้าหล่อหล่อไหมก็นิดหนึ่งไม่ขนาดนั้นไม่ได้เป็นกังวลวิตกขนาดนั้นครับรู้สึกว่าเราลุยแล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดใครสูง182น้ำหนัก64บ้างครับไม่อยากพูดเยอะเลยถึงเวลาถ้ามีจริงขึ้นมาแล้วเขาย้อนเทปนี้มาสู้ๆครับถามว่ามีชื่อในใจไหมก็ไม่ได้คิดเลยเรารู้สึกว่าใครที่จะมาต่อย คุณก็ต้องพร้อมใจก็ต้องพร้อมอยู่แล้วแต่รู้สึกภูมิใจในตัวป๊อปปี้รัฐคงอโนมกิติมากตั้งแต่ขึ้นมายังไม่ทันต่อยเพราะเคยเห็นมันฝึกอยู่ตลอดเวลางานไม่รับที่ผมขอกลับก่อนต้องไปซ้อมมวยนะเป็นอย่างนั้นเลยเห็นเพื่อนต่อยเราก็ภูมิใจถึงจะชนะจะแพ้ไม่เป็นไรหรอกรู้สึกว่ามันฝึกมาหนักจริงๆขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ